เนื่องจากปัญหาเปลือกหอยนางรมเหลือทิ้ง จัดเป็นกากของเสียที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมอาหารทะเล ในลักษณะของการแกะเนื้อหอยเพื่อการส่งขาย หรือการแกะเนื้อหอยเพื่อเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมในการแปรรูป ทำให้เกิดการจ้างแรงงานแกะหอยนางรมในชุมชนและบริเวณใกล้เคียง ส่งผลให้มีกลิ่นเหม็นบริเวณใกล้เคียง เกิดขยะประเภทเปลือกหอยปริมาณมาก ขยะเหล่านี้ส่วนใหญ่กำจัดโดยวิธีเทกองทิ้งบริเวณพื้นรอบที่พักอาศัยหรือพื้นที่สาธารณะ ก่อให้เกิดมลภาวะในอากาศจากการเน่าเสีย เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค สร้างความรำคาญใจให้กับผู้คนในชุมชน ซึ่งเป็นปัญหาในการจัดการและการกำจัดขยะที่ประเทศไทยกำลังเจอในตอนนี้ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ จึงเกิดความคิดที่ว่าจะแก้ไขปัญหาเปลือกหอยนางรมเหลือทิ้ง นำไปสู่การคิดค้นเปลือกหอยนางรมกลับมาใช้ใหม่ จึงเกิดเป็นสครับหอยนางรมที่มีเนื้อสัมผัสของเปลือกหอย มีความอ่อนโยนต่อผิวจากวัตถุดิบธรรมชาติ ทำให้ผิวเงางาม ไม่ก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อผิว และมีความปลอดภัยสูง สามารถทำความสะอาดผิวและรูขุมขนได้อย่างดี เป็นการขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วและสิ่งสกปรกที่ตกค้าง นอกจากนี้ยังเป็นการแปรรูปขยะจากเปลือกหอยนางรมให้เป็นผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าเชิงพาณิชย์ อีกทั้งยังยกระดับเศรษฐกิจชุมชนให้เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของชุมชน